สวัสดีครับ สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมเซลซิ่งอีกแล้วนะครับ วันนี้ซิ่งเอาใจคนรักครอบครัวนะครับ หารถสไตล์ครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับ เป็นรถ Honda Freed นะครับ เครื่องยนต์ 1.5 ตัว SE ตัวท็อปนะครับ ราคาเบาๆนะครับ 460,000 บาทนะครับ ลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของได้ ตัวนี้ตัวรถเนี่ยเป็นปี 2012 นะครับ เลขไมล์ประมาณ 100,000 ต้นๆนะครับ รถเข้าศูนย์ Honda ตลอดนะครับ ไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุนะครับ เรามี บริษัทส่วนกลางนะครับ มาตรวจสอบรถสภาพคันนี้ให้นะครับ เป็นของบริษัท Inspection ของ One Two Car นะครับ ลูกค้า สบายใจได้เลยนะครับ ว่ามีบริษัทกลางนะครับ มาตรวจสอบสภาพรถให้นะครับ ใครดูรถไม่เป็นนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลเนาะเพราะว่ามีเอกสารยืนยันให้ว่ารถคันนี้นะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีตัดต่อนะครับ รถประวัติดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวซิ่งพาไปดูรอบคันนะครับ ภายนอกภายในนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆไล่กันมาในส่วนของด้านหน้าก่อนละกันนะครับ ด้านหน้านะครับ จะมีไฟโทษครับมีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ก่อนเลยนะครับ ผมเรียบร้อยแล้วนะครับล้อเป็นล้อแม็กนะครับ Honda เดิมๆจากโรงงานนะครับ มีสเกิร์ตด้านข้างมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตัวนี้นะครับประตูนะครับด้านข้างนะครับเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับ เพราะว่าเป็นตัว ท็อปแล้วนะครับเป็น SE นะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมเบาะนะครับภายในนะครับผมเป็นเบาะหนังนะครับ สีดำดุแบบนี้เลยนะครับ ประตูสไลด์เนี่ยจะสไลด์เปิดได้ทั้ง2ด้านเลยนะครับผมเป็นไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะครับ ภายในนะครับ ก็แอร์นะครับเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับเป็นแอร์ออโต้นะครับเดี๋ยวซิงเปิดให้ดูนะครับ นี่นะครับผมเป็นแอร์ออโต้ดิจิตอลเกียร์เป็นเกียร์ออโต้เช่นกันนะครับผม คันนี้นะครับเจ้าของเดิมเนี่ยติดกล้องนะครับบันทึกด้านหน้าและกล้องบันทึกด้านหลังมาให้ด้วยนะครับมี2จอนะสังเกตให้ดีนะครับ อันนี้ก็เราก็แถมไปให้ด้วยนะครับ นะครับ สภาพนี้บอกได้เลยนะครับ สวยกริบนะครับไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะครับคันนี้ ถ้าใครมองหารถสไตล์ครอบครัว7ที่นั่งเนี่ยไปได้แบบสะดวกสะดวกในเมืองนะคล่องตัวสบายๆเนี่ยสิ่งแนะนำคันนี้เลยนะครับราคาเพียงแค่ 460,000 บาทนะครับลูกค้าเป็นเจ้าของได้แล้วนะครับ ไฮโซไหมครับสไลด์ไฟฟ้าด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับผม ในส่วนของด้านหลังนะครับนี่นะครับ ห้องเก็บสัมภาระนะครับก็มีช่องเก็บของได้บ้างนะครับแล้วก็ตัวเบาะนี่ครับสามารถปรับพับปรับเปลี่ยนได้นะครับ เดี๋ยวปรับให้ดูนิดนึงนะครับผม ปึ๊บ นี่นะครับพับเก็บได้นะครับกรณีถ้าเรามีของเนาะ ขออนุญาต รีวิวท่านเดียวครับไม่มีคนเปิดให้ มันจะพับ เก็บไว้ด้านข้างได้ทั้งสองด้านเลยนะครับก็จะถ้ามีของก็วางด้านหลังได้เยอะเลยนะครับผม นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ โอเค นี่นะครับด้านนอกนะครับเป็นสีขาวมุกจากโรงงานนะครับสวยมากเลยนะครับคันนี้ ถ้าใครมองหารถครอบครัวนะครับมือแรกมือเดียวนะครับ ออปชั่นจัดเต็มนะครับประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวาขึ้นลงสะดวกนะครับ คนมีอายุก็ขึ้นง่ายนะครับลงง่ายนะครับนี่ครับ เด็กเล็กๆก็ขึ้นได้ง่ายนะครับก็แนะนำคันนี้ละกันเนาะเป็น Honda Freed นะครับ โอเคนะครับถ้าใครสนใจนะครับโทรหาซิงได้เลยนะครับที่เบอร์ 086-312-4545 นะครับสำหรับ Honda Freed คันนี้นะครับ ก็ถ้าจัดไฟแนนซ์นะครับสามารถจัดได้เต็มนะครับฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ โอเคนะครับน่าจะครบถ้วนครับขอบคุณนะครับที่รับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ